ทุกคนฮะตอนนี้ได้มีผู้ก่อการร้ายมาชวนเราเล่นเกมครับทุกคนถ้าเราชนะเกมได้เราจะได้เพชรจำนวนมหาศาลเลยทุกคนดูนี่ดูเพชรเยอะมากๆเลยทุกคนก็คือถ้าเราชนะเกมนี้ก็คือเราจะได้เพชรโคตรของโคตรโคตรเยอะเลยนะครับผมเต็มกล่องกล่องหนึ่งเลยนะครับทุกคนตอนนี้เรายิ่งไม่มีเงินอยู่นะครับทุกคนนะแต่ถ้าเราแพ้นะครับเราอาจจะตายก็ได้ไม่แน่นะครับทุกคนทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ชนะเกมแล้วก็ได้เพชรพวกนี้มานะครับทุกคนตอนนี้ผู้ก่อการร้ายกำลังได้ใจแล้วก็ถือปืนรอเราอยู่ทุกคนไม่รู้ว่าเราจะชนะได้หรือเปล่านะครับทุกคนทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราชนะเกมนี้ด้วยนะครับทุกคนนะเกมนี้ชื่อว่า Squid Game นั่นเองทุกคนมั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 นนี่ทุกคนนี่คือรถใหม่ของเรานะครับทุกคนเท่หรือเปล่าดูล้อสิล้อเป็นสีฟ้าซะด้วยโคตรเท่เลยเป็นไงผมเพิ่งใช้เงินทั้งหมดนะครับในบ้านซื้อมานะครับรถคันนี้มันแพงมากแล้วก็มันเป็นรถที่แบบเหมือนจะใช้เพชรในการทำนะทุกคนนะโอ้ยเป็นรถที่โคตรเท่เลยนะครับทุกคนแล้วก็ว้าวบอกได้เลยว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมว่างเปล่านะครับทุกคนเพราะว่าอะไรรู้เปล่าผมไม่เหลือเงินแล้วไงทุกคนอือไม่นะตอนนี้เรากำลังไม่เหลือเงินสักบาทแล้วแล้วเราขโมยเงินดิ่งมาซื้อด้วยเราจะเอาตังค์ที่ไหนมาใช้ดิ่งไว้ทุกคนตอนนี้คือรถคันนี้มันเพิ่งออกมาใหม่คันละประมาณแปดร้อยล้านนะครับทุกคนผมก็เลยเอาเพชรทั้งหมดไปซื้อตอนนี้ผมไม่เหลือตังค์ที่จะเอาไปคืนดิ่งแล้วผมก็ทำไงดีอ่ะตอนแรกผมก็เสียใจผมก็มาขับรถเล่นก็รู้สึกดีหน่อยนึงนะเพราะว่ารถมันค่อนข้างเร็วอยู่นะไปเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าทุกคนเฮ้ยเหนื่อยจังเลยไปกลับบ้านดีกว่าไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนไปคืนดิ่งเนี่ยนี่เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนละกันโอ้ยแค่เห็นรถเราก็รู้สึกดีใจทุกคนนะรถนี่สวยจริงเลยโอ้โหรถเพชรของเราแต่ก็เสียใจตรงที่ว่าเราไม่มีเงินแล้วทุกคนแล้วเราหมดบ้านแล้วทุกคนเราหมดตัวแล้วกลับไปบ้านดีกว่าโอ้ยนั่งเล่นคอมสักหน่อยนึงดิมีงานให้ทำไหมเนี่ยโอ้โหไม่มีงานให้ทำเลยโอเคขอกินแอปเปิลหน่อยตอนนี้คือเราต้องกลับมากินแอปเปิลเหมือนเดิมแล้วนะครับปกติเรากินพวกพิซซ่าพวกแฮมเบอร์เกอร์พวกอะไรแบบนี้ไงโอ้ดูดิทุกคนกระดาษไอโบยังกินหรูกว่าเราเลยไอโบดูดิได้กินพิซซ่าห้องห้องอิจฉาละสิเจ้านายไม่กินได้หรอกนะไม่กินได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่าอิจฉาละสิโอ้ไอโบแกมันใจร้ายฉันแค่จะกินด้วยไม่ได้หรอโอเคฉันกินแอปเปิลของฉันก็ได้นี่ขึ้นมาแล้วโอ้บนบ้านก็เหลือของอยู่แล้วเนี่ยไอ้ดิ่งไปไหนเนี่ยเน่ง
ฮะ
เน่งเน่งมานี่หน่อยมานี่หน่อยนี่
ว่าไงว่าไงว่าไง
เอ่อพี่บีไอจะสารภาพ
อ่ะ
<laughs> คือลองเช็คในตู้พอดีดูสิ
ฮะ
ลองเช็คในตู้ดู
เหลือแค่นี้เองเหรอ เอาตังไปทำอะไรหมด
เออเออดูทุกคนทั้งบ้านเราเหลือเพชรอยู่เท่าไหร่เนี่ย
เอาตังไปทำอะไรหมด
เหลืออยู่เจ็ดเม็ด
โห
เออเออนิ้งนิ้งมานี่อยากรู้ว่าทำอะไรหมดอ่ะนี่มานี่มานี่มานี่นี่ตามมาตามมาตามมานี่ไงดิพี่ซื้อรถสุดเท่มาเป็นไงโคตรเท่เลยดิเพิ่งออกใหม่เมื่อวานนี้เลยนะเว้ยพี่เลยซื้อมา
ไหน เพื่ออะไรนะฮะฮะมันกินได้เหรอ
จริงๆไม่ไม่จริงๆแล้ว จริงๆแล้วเราก็มีรถอยู่สองคันนี่หว่า มีเครื่องบินฟรีด้วยดันไปซื้อรถเพิ่มโอ้ไม่นะทุกคนตอนนี้เราต้องการเงินมากๆเลยไม่รู้เราจะไปหาเงินมาจากไหนเนี่ยแล้วก็หนิงเขาเป็นเจ้าของเงินอีกครึ่งนึงอ่ะแล้วขอโทษแล้วขอโทษแล้วขอโทษ
มันต้องทุบ มันต้องโดนทุบทุกค
เออเดี๋ยวขอเช็คจดหมายสักหน่อยหนึ่งแล้วกันมีใครส่งเฮ้ยมีใครส่งอะไรมาทุกคนดูสินี่นี่นี่หนิงดูสิมีคนส่งอะไรมาหนิงจะอ่านหรือจะให้พี่อ่าน
ไหน อ่านเองเถอะอ่านไม่รู้เรื่อง
โอ้โหอ่านไม่รู้เรื่องซะงั้นให้ตายเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินแอปเปิลก่อนแล้วกันโอเคอะไรอ่ะสวัสดีครับคุณมีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหมถ้าคุณมีปัญหาเราสามารถช่วยคุณได้นะครับมาเล่นเกมกับเราสิชิงเงินรางวัลมากมายมาเล่นเกม Squid Game กับเราสิที่อยู่ซอย FWC เลี้ยวขวามีคนมีคนเชิญเราไปเล่นเกมอ่ะทุกคนมีเงินรางวัลมากมายด้วย
เอ๊ะ เฮ้ย ใช่
อุ้ยแล้วแบบชื่อรายการเป็น Squid Game อ่ะทุกคน
โอ้
เราควรไปดีไหมอ่ะเฮ้ยแต่เป็นโอกาสดีๆเนี่ยโอกาสดีๆแบบนี้เราอาจจะได้เงินมหาศาลก็ได้ไปไปไป
เราควรไปดีนะ ใช่เลย
ตอนนี้เรายิ่งไม่มีเงินอยู่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไป ไปไป
ไปขึ้นรถมาขึ้นรถมานี่รถคันนี้นั่งได้สองคนนี่เป็นไงเออนั่งข้างหลังก็ได้นะเราไปนั่งข้างหลังดูไม่เชื่อเออกดนั่งเอาไม่ได้ว่ะทุกคน
ว้าว นี่ไง เอาไม่ได้ โอ้
จบแล้วไปดีไปแก้รถคันนี้แรงนะเว้ยทุกคนนี่อันนี้คือซอย
ได้
FWC นะครับทุกคนนะตามจดหมายที่เขาบอกเลยนะแล้วก็ให้เลี้ยวขวาใช่ไหมนี่เลี้ยวขวาอยู่ฝั่งนี้ไงทุกคนนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่โอ้ตรงนี้เป็นแบบที่จัดรายการ
โอ้ ย น่าจะใช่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  อ๋อนู่นไง โห
Squid Game เหรอเนี่ยโอ้โหมีคนอยู่ข้างหน้าด้วยทุกคนเขาแต่งตัวแปลกมากเลยเฮ้ยใครอะทุกคนนั้นคือผู้คุมเกมเหรอปาทุกคนเดี๋ยวเราไปถามผู้คุมเกมดีกว่านะครับว่ามีเกมอะไรให้เราเล่นได้เงินหรือเปล่านะครับทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้เขาเรามาตามจดหมายนะน่าจะเป็นตรงนี้แน่แหละสวัสดีครับผู้คุมสวัสดีครับวันนี้ผมมานี่ไงผมมาตามจดหมายรับเชิญครับผมผมอยากได้เงินรางวัลอ่ะผมต้องเล่นเกมอะไรครับสวัสดีพวกนายทั้งสองคนมาเล่นเกมใช่ไหมล่ะใช่แล้วครับใช่แล้วอ่าผมต้องทำไงบ้างครับง่าย
ว้าว เอ ใช่ใช่ใช่
ๆเลย แค่นายต้องผ่านด่านนิดหน่อยนะครับผมอยากให้คุณเข้าไปผ่านด่านของเราด่านมีเพียงห้าด่านเท่านั้นคุณจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับเฮ้ย หนึ่งหมื่น บาทเลยเหรอเนี่ย
โอ้
นี่แค่ผ่านด่านห้าด่านเองเหรอครับทำไมมันง่ายขนาดนี้มันจริงหรือเปล่าครับเนี่ยที่จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทขนาดนี้จริงสิครับผมผมอยากให้พวกคุณตั้งใจผ่านด่านให้ดีนะครับเป็นเป็นเกมง่ายๆครับผมแค่คุณผ่านด่านแล้วคุณก็จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทถ้าคุณพร้อมแล้วคุณเชิญด้านในได้เลยครับโอเคครับได้เลยนี่ทุกคนเราเชิญด้านในได้ป่ะ
โอ้ อันนี้เหรอ
อุ้ยข้างในมีอะไรอ่ะโอ้โหมีตู้เสื้อผ้าทุกคนแล้วก็อะไรนักหนาเนี่ยโอ้โหเยอะแยะเลยถ้าเราผ่านห้าด่านเราจะได้เงิน
โอ้ ดูดิ
หนึ่งหมื่น บาทว่ะทุกคน
โอ้
เอ้ยถือว่าเยอะนะ หนึ่งหมื่น บาทนี่ได้เพชรประมาณยี่สิบเม็ดเลยนะถือว่าได้ถือว่าได้โอเคอันนี้อะไรอ่ะ
ใช่ แต่ว่าอย่างแรกเรา เรานอนก่อน
อ๋อนอนได้เหรอโอเคนอน safe นอน safe เดี๋ยวเราออกไปได้
น่าจะนอนได้
<laughs> โอเคได้ได้ได้โดดมาโดดมาอ่า
อ้าว โอเค
อันนี้คือด่านที่หนึ่งนะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปด่านที่หนึ่งเลยใช่ไหมไม่รู้อะผู้คุมเขาไม่บอกอะไรเราก็เขาเข้าไปเลยแล้วกันด่านที่หนึ่งนะอันนี้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก่อนอ่านก่อนมันมีรายละเอียดให้หาทางออกให้เจอจากกำแพงล่องหนเฮ้ยทุกคนกำแพงล่องหนเหรอ
ทำไป ฮะ กำแพงล่องหนไหนอ่ะ
น่าจะอยู่ข้างหน้าเรานี่ไงเดินติดแล้วเห็นไหมนี่ไงใช่เลยใช่เลยอุ้ยหนิงเข้าไปแล้วไปไปเลยหนิงนำเลยนำเลยนำเลย
นะ อ๋อ ไหนทางไปทางไหน
อุ้ยทางไหนวะเนี่ยทางไหนวะเนี่ยทุกคนเราควรไปทางไหนอุ้ย
ทางไหนเนี่ย
อย่างลึกทุกคนไปทางไหนอะเฮ้ยเราโผล่มาทางนี้แล้วโอเคแล้วก็ทางไหนเดี๋ยวลองเราไปฝั่งนู้นเราไปริมริมดูอะได้ปะ
ไม่รู้ เออไม่ได้อะไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้เราไปฝั่งนี้ฝั่งนี้อันนี้เอ้ยได้แล้วได้แล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ไงนี่ไง
ไหนอ่ะ อ๋อ
เดินขึ้นมาดิเอ
อ๋อ
อเฮ้ยทุกคนเราผ่านด่านแล้วผ่านด่านที่หนึ่งมาทุกคนเป็นไงเราเก่งหรือเปล่าวะโอ้โหสุดยอดเลยอันนี้คือด่านที่สองนะครับด่านที่สองคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออ่านก่อนมันมีอะไรอ่านไหมตรงนี้อะไรอ่ะคือเธอดูด้วยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้กล่องมีกล่องให้เราดินี่อะไรอ่ะจดหมายมันคืออะไรทุกคนเดี๋ยวอ่านก่อนนะ
โอเค ว้าว ฮ่าฮ่า อันนี้ด่านอะไรอ่ะ เออ อ๋อ ไหนไหนดูดิอันนี้
เปิดไฟโดยลูกธนูให้หมดเหรออ๋อเราต้องเปิดยิงเปิดไฟกันเหรอ
โดยใช้ อ๋อ
โอเคเอาลูกเอาธนูไปอย่างละชุดไปอย่างละชุดแล้วก็ยิง
อ๋อ โอเค
โอเคนี่ไงเราเปิดไฟได้ละอันนึงเป็นไงดูดินิ้งเห็นปะ
จึ๊บ โอ้ยไม่โดน
ยิงให้โดนยิงให้โดน
โอ้ยโดนโดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ยเจ๊ป๊บดีไม่โดนว่ะไอ้โดนละโดนละโดนละโอเค
โอ้ยโดนแล้ว
เฮ้ยเจ๊
โอ้ยอีกอันนึง
อืมสบายสบายอะโด
โอเค อ้าว
โอเคทุกคนเขาบอกให้คืนลูกธนูด้วยนะไปเดี๋ยวเราไปด่านที่สามครับอุ้ยทำไมด่านมัน easy ขนาดนี้ทุกคนสบายไอ้ตรงนี้มีจุด save ด้วยทุกคนนี่โอเคอ่านดิ
ใช่เหรอ อ๋อ
เขาให้ทำอะไรเอ่ยดูซิโดดข้ามลาวามรณะเย้ยโดดข้ามลาวามรณะว่ะทุกคนเฮ้ยจ้ะโอ้ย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 เออ
โห โอ้ย
เฮ้ยทุกคนค่อนข้างยากใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยปุ๊บโอเคเฮ้ยเฮ้ยหนีมันผ่านได้กันวะเฮ้ยย่าเฮ้ยทำไมเราไม่ผ่านตรงนี้
ย่า ย่าย่า โอ้ยเอ้ยเย้
เฮ้ยย่า
ผ่านครับ
เนี่ยเราไม่ผ่านปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวกินก่อนกินก่อน
เร็ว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 กิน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 
อย่าตาย ขอร้องอย่าตาย
กินกิน
เรายังไม่อยากตายทุกคนเราไม่อยากเริ่มใหม่เฮ้อ
กิ น เย้
แต่เป็นกูจ้อยจากวันดิ่งมันจะผ่านเฮ้ยย่าเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เออ
โอ้ยโอ้ยถอยไปโดนอีกโอ้โหโคตรสวย
โอ้ยทุกคนดูพี่เฟย์
สวยเกิน โอ้โห เดี๋ยวรอให้ไฟดับก่อนทุกคนนะตอนนี้ไฟก็เลิกไหม้แล้วโอเคเดี๋ยวเราต้องไปด่านต่อไปเออได้ละโอเค
เออนั่นแหละ
โอ้โหเอ้ยนึกว่าจะยากด่านที่สี่นะครับทุกคนด่านรองสุดท้ายละฮะเราจะได้เงินหนึ่งหมื่นละ
อ๋อ
ไหนดูในกล่องซิมีอะไรนะเอ่อตามหาปุ่มทางเปิดประตูในหีบอ๋อต้องตามหาปุ่มทางเปิดประตูในหีบว่ะ
นี่คืออะไรเหรอ อ๋อ อ๋ออันนี้เหรอ
ในหีบทุกหีบในนี้ว่ะ
ตามหีบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอออยู่ไหนอ่ะ
เออมีไหมมีไหมเออมีไหมอะตรงไหนว่าแค่เปิดทุกหีบเราก็เจอแล้วไม่ต้องห่วงหรอกมันเจออยู่แล้วแหละแต่เราก็ต้องจำด้วยนะว่าเราเปิดหีบไหนไปแล้วบ้างโอ้ยเริ่มลายตาแล้วทุกคน
โอ้โห
เฮ้ยพี่เจอแล้วนี่ไง
ไหน
เริ่มลายตาแล้วดู
อ๋อ โอเค
ชิวชิวอะครับโอเคเปิดเปิดเปิดอันนี้ด่านที่ห้านะครับทุกคนเป็นอะไรอ่ะอ่าเกมนี้ได้เงินเท่าไหร่ได้เท่าไหร่วะหนิง
เร็วเร็วเร็วเฮ้ หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นป่ะไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ยมีอันนี้ด้วย
อะไรอะไร
จุด save
โอ้จุด save ก่อนโอเค
ใช่ใช่ใช่ต้อง save ก่อนอันนี้ไหม
save ก่อน save ก่อน save ก่อนนี่โอเคอ่าผ่านครับทุกคน
โอ้ยนี่ผ่าน
อันนี้อะไรอ่ะคนทำ map หล่อไหมเฮ้ยหล่อไหมวะหล่อหล่อกับหล่อมากๆว่ะเอ้ยหล่อเอ้ยโอเค แสดงว่าหล่อมากๆว่ะทุกคน
โ
จบแล้วเอาเด้ออันนี้อะไรอ่ะพอใจกับแบบให้เล่นไหมพอใจไหมพอใจกับไม่พอใจว่ะเฮ้ยพอใจเอ
พอใจจะได้ตังค์
อพอใจนี่ไงมันมีข้างบนนี่เห็นไหมนี่นี่เอาขวานไปทุบได้เดี๋ยวเราอ่านก่อนอ่านก่อนดีใจด้วยนะคุณชนะเกม
ว้าว
เอ เอส หนึ่งเย้ยอะไรคือ
ว้าว
เอ เอส หนึ่ง วะไม่รู้ว่าทุกคนแต่ที่รู้เรานี่ทุบไปเลยหนึ่งทีนี่แน่แล้วก็ทุบกล่องซะอุ้ย
ทุบ เออ ว้าว
ได้มาจำนวนกี่กองหนึ่งได้ปะ
ไม่ได้
ได้มาประมาณสามกองครับทุกคน
ว้าว
โอ้ถือว่าโอเคงั้นเงินหนึ่งหมื่นนะครับผมสามกองนี้เก่งสามกองนี้คือเงินหนึ่งหมื่นใช่ไหมไปไปไปเฮ้ยแล้วก็เราก็ต้องออกไปข้างนอกอย่างนี้ใช่ปะทุกคนหมดแล้วใช่ปะ
ใช่ น่าจะใช่
เฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรอ่ะทำไมตรงนี้มีอีกอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเราเข้าไปถามดีกว่าแป๊บนึงเราเราเข้าไปถามก่อนทำไมมีอีกอ่ะเอาสวัสดีครับทำไมเกมมันจบแล้วไม่ใช่หรอทำไมมีอีกอ่ะเอาสวัสดีครับคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงคุณได้ผ่านเกมแรกมาแล้วใช่ไหมผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมคุณได้เงิน
คืออะไรอ่ะ เออ เอาไปดีไหมเนี่ย ใช่ใช่
หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมใช่แล้วครับผมได้เงินมา หนึ่งหมื่น บาทอ่ะ
ใช่ใช่
เออผมก็มันก็ไม่ได้ยากมากนะครับผมทำไมอะครับคุณอยากได้เงินเพิ่มไหมครับอยากได้ครับอยากได้อีกอีกหนึ่งหมื่นจะได้เป็นสองหมื่น
ใช่ใช่ใช
ใช่ใช่ถ้าคุณอยากได้เงินน่ะคุณสามารถเข้าไปเล่นเกมอีกเกมหนึ่งได้แต่บอกได้เลยว่าเกมนี้มันยากกว่าเกมที่แล้วนิดหน่อยนะครับผมถ้าคุณชนะเกมนี้คุณสามารถอ่านป้ายข้างๆผมได้เลยทำไมอะครับเฮ้ย
ไหน
นิ้งดูนี่ดิ
โอ้
ได้หนึ่งหมื่นล้านเลยเหรอจริงไหมเนี่ยคุณคุณไม่โกงเราจะไม่ได้หนึ่งหมื่นล้านเลยเหรอแล้วก็ยากนิดหน่อยเองอะใช่แล้วครับผมบอกได้เลยว่าทางเราไม่มีโกหกแน่นอนถ้าคุณชนะได้คุณจะได้หนึ่งหมื่นล้านบาทจากเราไปฟรีๆเลยนะครับง่ายนิดเดียวนะครับผมแต่มันอาจจะอันตรายนิดหน่อยนะครับอันตรายผมก็ไปบอกได้เลยว่าอันตรายผมก็ไปนะผมโลภผมอยากได้เงินถ้าคุณต้องการเล่นเกมของเราคุณก็เข้าไปข้างในได้เลยครับผมผมขอแสดงความยินดีด้วยนะได้เลยครับได้เลยอุ้ยทุกคนดูสิอุ้ยข้างในมีผู้คุมเกมเพียบเลยอะโอ้โหนายนายเราต้องเล่นเกมอะไรอ่ะเฮ้ยเขาเงียบเหมือนทุกคนพวกนี้ไม่สามารถพูดได้หรอมั้ง
โคตรเยอะ อ้าว ใช่ ไหน โอ้ ไหนไหน
ใช่ปะนายนายเออว่ะเขาไม่สามารถพูดได้ว่ะโอเคทุกคนเราก็ต้องผ่านด่านเหมือนอันที่แล้วทุกคนใช่ใช่ใช่อันนี้ด่านที่หนึ่งใช่ปะ
ไหน ต่อไปเกมอะไรอ่ะ พูดไม่ได้จริงๆด้วย โอ้โห
อุ้ย ด่านที่หนึ่งโอ้โหเลเซอร์เลยนะเหรอ
โอ้ my god
โอเค
มีจุด save ด้วยอย่าลืม save
เออมีจุด save ด้วยมีจุด save เราต้องอ่านด้วยนะครับทุกคนผ่านด่านเลเซอร์ให้ได้อ๋อผ่านด่านเลเซอร์ให้ได้เหรอโอเคทุกคนเราต้องผ่านด่านเลเซอร์ให้ได้
อ๋อ ไปเลย
เฮ้ยมันก็ไม่ได้ยากหรอกแค่เราไม่พลาดเองเออเราไปทางไหนไปเนี่ย
ขาขาดนะน่ะ
เออขาขาดได้ทางนี้ทางนี้ทางนี้เราต้องโดดขึ้นทางนี้นี่โอเคตามมาตามมาตามมาเฮ้ยตามมาโดดโดดดีๆโดดดีๆเราก็ต้องมาทางนี้ทุกคนนี่เร็วเน่งรออยู่นะ
นะ อ๋อ จึ๊กเอะ ยะ อ่ะฮะ
โดดมาโดดมา
นี่เอะ
นี่ไงนี่ไงแสบแสบไปได้โอเค
โอ้ผู้พอง
แล้วเราต้องลงไปอย่างงี้ตึ๊บดีลงไปแบบเฉียงๆลงไปเฉียงๆหน่อยหันลงมา
มันผู้พองเออ
เอ อโอเคหนิงเขามีความสามารถว่ะโอเคขึ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นมาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เฮ้ยทุกคนด่านแรกง่ายว่ะทุกคน
เมื่อกี้ ยะอ๋อ
เราน่าจะได้อยู่มั้งหมื่นล้านน่ะใช่ปะ
ใช่
กด save ตรงนี้ก่อนดีโอเค
โอ้เมื่อตะกี้ก็เกือบ
เดี๋ยวเราอ่านตัวนี้ก่อนหูอะไรอ่ะทำไมมีชุดให้เราด้วยอะไรอ่ะทุกคนใช้ของในนี้เพื่อเอาชีวิตรอดเหรอเฮ้ยใช้ของในนี้เพื่อเอาชีวิตรอดว่ะโอเคโอเคเอามาเอามาเอามามาโอ้โหเราต้องใส่ชุดพวกนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็ต้องเอาชีวิตรอดจากโอ้นี่ไงพวกปรสิตพวกนี้นี่ไงเราต้องไหวหรือเปล่าเราจะไหวหรือเปล่าวะทุกคน
ว้าว อ๋อโอเค โอ้โห
เราต้องไหวแหละเพื่อเงินหมื่นล้านเลยนะเว้ยหนิงหมื่นล้านนี่เราสบายทั้งชาติเลยนะทุกคนนะโอเคทุกคนไปเตรียมพร้อมไปเลยมาเด้
โอ้ ลุย
นี่ไงตีตีโอเคตีตีไปเลยตีไปเลยเออตีไปโอ้โหมันกัดเราแรงมากเดี๋ยวจะตายละ
ย่า ย่า โอ้ย หุยแรงจริงโอ้ยจะตายแล้วย่า
จะตายแล้วทุกคน ไม่น่าหนิงก็ตายไปกินก่อนกินก่อนโอเคตีไปตีไปวางวางไปเลยเออเผาไหม้เผาไหม้
นี่ นี่นี่นี่วางเออโอ้ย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 
ตีตีโอ้ยมันกัดแรง
ดังโปรเปโปเปโปอุ้ย
สวยสวยสวย ตีตีโอ้โหเลือดสาด
โอ้โห เลือดสาดกระจาย
ทุกคนเลือดมันสาดกระจายเลยว่ะตอนนี้โอเค
ย่า ย่าย่าเอือ
ทำไมหนิงมันโหดขนาดนี้ทุกคน
ช่วยด้วย
นี่ไงโอ้โหหนิงอย่าไปแจกมันสิเออตีตีเราต้อง save ชีวิตของเรานะครับ
ไหน save save ชีวิตนี่ฟาดฟันนี่เออ
นี่ ตีไป เออ อืมไตดึงไตดึงแล้วสุดท้ายแล้วเออโหเราผ่านแล้วทุกคน
นี่โอ้ เกือบตาย
วันนี้ด่านที่สองเนี่ยทำไมมันยากขนาดนี้ว่าทำไมตอนแรกบอกว่ายากนิดหน่อยแล้วเราต้องฆ่าตัวนี้ด้วยแล้วดูสิเลือดสาดกระจายเลยทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปด่านถัดไปนะครับด่านที่สามคืออะไรอะ
ใช่ อุ้ยโอ้
save ก่อน save ก่อน save ก่อน
save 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 save
เนี่ยมีอะไรให้อ่านนะทุกคนใช้ของที่มีในการผ่านจนถึงเป้าหมายงั้นเหรออะไรต้องถึงเป้าหมายอะไรทุกคนเป้าหมายน่าจะเป็นฝั่งนู้นทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้ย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 
อืม โอ้ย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 
โอ้ยมันยิงเราทุกคนมันยิงเรา
ใครอ่ะ
ใช่มันยิงเราแล้วโอ้โหแล้วโอ้โหเราจะผ่านไปโอ้ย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 เออเด็กช่วยด้วย
ไอ้นะ
เด็กไป
ย่า
ไม่เด็ก
อ้า
ทุกคนเราตายเออ
เอื้อเอื้อ
ทุกคน
ลาก่อย
เราตายอ่ะเราต้องรีบวิ่งแล้วทุกคนถ้าเราไม่รีบวิ่งเราไม่ผ่านได้รีบไปรีบไปรีบไปปุ๊บปุ๊บโอ้โหแล้วมันมีแบบตรงนี้ด้วยทุกคนไปไปไปผ่านโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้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 ยเฮือ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทุกคนเราตายอีกแล้วอ่ะเอ้า
ผ่านแล้ว
นิ่งผ่านแล้วเหรอ
ใช่
แค่ทุกคนมันผ่านแล้วโอ้โหมันผ่านได้ไงโอ้ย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 
ต้องวิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซก
วิ่งที่แซกไอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยจะปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ยได้แล้วโอเค
ใช่ใช่ โอ้
โอ้โห
โอ้
หายไปสองชีวิตเลยเหรอ
ไม่ไหวเลย
โอเคอันนี้คืออะไรอ่ะด่านที่สี่ครับทุกคนอันนี้อะไรอ่ะเจ๊บอันนี้อะไรอ่ะโอ้โหมีจุด
ว้าแต่ละด่านมีจุด save ด้วย
save ด้วยไหนไหนดูดิดิเออดิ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 มาอ่านมาอ่านมาอ่าน
เขาเขียนว่าอะไร
ไอ้อะข้ามไปฝั่งตรงข้ามให้ได้กันเหรอ
อ๋ออันนี้เหรอ
ใช่ใช่ไปฝั่งตรงข้ามไปได้
เฮ้ยเดี๋ยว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 หล่น
เราต้องสุ่มด้วยนะว่าอันไหนของจริงกับของปลอมอ่ะ
เอาไม่นะ
เออเดี๋ยวเราเราโดดไปอันฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยไม่ไม่นะทุกคน
อ่า อันนี้ อาลาไก่
ทุกคน
เออ
อุ้ยมันยากอยู่นะ
อันนี้
เราต้องสุ่มเหรอ
อา
ลาก่อนนะเด็กนะ
ลาไก่
อุ้ยดูดิทุกคนจำด่านแบบนี้ได้หรือเปล่ามันเป็นด่านไอ้เขาเรียกอะไรด่านที่แบบมันเป็นกระจกอะทุกคนเออเราต้องสุ่มอะหนิงตามมาแล้วหนิงตามมาเออตามมาฝั่งนี้ฝั่งนี้โดดมาแล้วจะโดดไปทำไมเอ้ย
เอือเอือ โอเค ไป อ้
ไม่ได้เด็ก เฮ้ยตรงนี้ไอ้นี่ไงมันมีเพชรอยู่ตรงนี้ทุกคน
อ๋อ
โอเคโอเค
ว้าวมีวิธีโกง
โอ้เราโดดไปได้นี่ไงนี่ไงฮะสบายละเออโดดทีละหน่อยโดดทีละหน่อยเออมันไม่ได้ไกลหรอกเออแล้วคนไปฝั่งไหนดีอะ
อยาก โอเค เออตรงนู้น
เออฝั่งนู้นเหรอ <laughs> ลาก่อนนะหนิงนะเออเราไปฝั่งนี้แล้วกันเฮ้ยเจ็บเฮ้ยได้ละโอเค
เออฝั่งไหนอ่ะ
เออฝั่งไหนดีวะฝั่งไหนดีวะนี่ไงตามที่บีตามที่บีฝั่งนี้เออแล้วก็ตรงนี้เออแล้วก็โดดแล้วก็โดดอีกทีนึง
ก็อันนี้ เอาก็อันนี้
แล้วก็มานี่เกณฑ์มานี่เออโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนนะเฮ้ยเจ๊ปุ๊บเดี๋ยวบอกนะโอ๊ยไม่
อันนี้ เออ เอ้ย ลาก่อย
อุ้ยมันยากอะทุกคนนั่นเนี้ยโอ้โหมันต้องสุ่มไว้ทุกคนคือโอกาสได้มันคือห้าสิบห้าสิบอะทุกคนเรากลับไปที่เดิมละไปไปหนิงหนิงต้องสุ่มแล้วหนิง
เอออันนู้น
เราต้องสลับกันสุ่มไว้เฮ้ยอุ้ยได้ว่ะ
เอ้ยได้ได้ได้พอได้ได้ได้เอออันนี้ก็ได้อ้า
โอเคโอเคต่อไปหนิงต่อไปเฮ้ยอ้าวบลาก่อนอุ้ยไม่น่าเลย
ลาก่อย
หนิงเราโดดไปตรงนี้โอ้โหเหลือกี่อันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอันหนิงตามมาแล้วหนิงตามมาเออโดดมาโดดมาทุกคนนะตอนนี้เป็นตาของเราแล้วเราต้องสุ่มไปได้
เฮ้ จู้ ไปเลย
เออผมว่าเอาผมอันนี้แล้วกันเฮ้ยโอ้ยไม่นะ
ไม่นะ
ไม่
เออลาก่อย
โอ้โหทุกคน เฮ้ยทำไมเราแบบไม่มีแบบเขาเรียกอะไรไม่มีดวงเลยวะได้ปะได้ปะ
ดูดิได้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 
โอ้โหทำไมรีบโดดไปจังอะเอาไปโอ้ลืมดู เฮ้ยลืมดู
ไม่นะ
โอเคไปตาหนิงแล้วอันถัดไปต้องหนิงแล้วแหละไปไปเลยจะเอาไหนอันกลางหรือว่าเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ป่ะ
เอออันนี้ เอ้ยได้มาได้มาอ่ะ
สุ่มดิสุ่มสุ่ม
เออ
สุ่มต่อสุ่มต่อ
อันนี้แล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยเค
เอ้ยได้เฉยเลย
เฮ้ยอันไหนอะต่อไปอันไหน
อันนู้นแล้วก็ไปเลย
เฮ้ยโอ้โหอันนี้เว้ยอันนี้เว้ยฮ่าฮ่าฮ่าเด้อ
อ้าว อ้าวอันนี้เหรอ
อุ้ยทุกคนตรงนี้เราตายเยอะมากเลยเว้ยมันเป็นเกมสุ่ดท้ายของ
ใช
Squid Game อะทุกคน
โอ้โห
โอเคนี่คืออะไรอ่ะหนังสืออะไรอ่ะว่าเราชนะหรือยังไว้เหลืออีกด่านนึงเอาชนะเกมด้วยทุกอย่างที่มีทุกอย่างที่มีเหรอเรามีชุดทุกคนแล้วก็มีดาบแล้วก็มีอะไรข้างในทุกคนดูดิเข้ามาทำไมอ่ะแล้วก็นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจ็บนี่โอ้โหเราเรา
นะ เออ เออด้วย เออ
save ได้
โอ้โห
โอ้มีแอปเปิลทองแล้วก็อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะเอาชนะหัวหน้าเกมนี้เฮ้ยอ๋อนี่ไงหัวหน้าเกมนี้อยู่นี่
ว้าว อ๋อ
อย่าลืมไป save นะหนึ่งอย่าลืมไป save ไปต้องถือโล่ให้พร้อมนี่ไงหัวหน้าเกมทุกคนไม่นะโอ้ยหัวหน้าเกมยิงได้ด้วยทุกคน
ใช่เหรอ
ตีตีตีโอเคโอ้โหดูดิ
นี่
เออดูดูหน้ามันแดงด้วยดูหน้ามันแดงด้วย
นี่ นี่ นี่
เออสวยสวยตีตีหัวหน้าเกมมันเหรอ
นี่ นี่ โอ้ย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 โอ้โหแรงอยู่นะไม่ตี critical ตี
หัวหน้าเกมหัวหน้าเกมโอ้ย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 หัวหน้าเกมเหรอหัวหน้าเกมเหรอหัวหน้าเกมถึกมากเลยทุกคนไอตัวดำเนี่ยโอ้โห
ลุมกระทืบ ลุมกระทืบเอื้อ
เออเออตายตายโอ้โหเดี๋ยวเราเรากำลังจะตายเก็บเปิ้ลก่อนไปนึงเออดูสู้สู้ไปสู้ไปเออเออโอ้โหมันตายยากมากเลยทุกคน
นี่ นี่ นี่นี่ นี่ อุ้ยแต่เจ็บจริงจริง โอ้
เราชนะมันได้หรือเปล่าเนี่ยทุกคนหรือว่ามันเป็นเกมที่ไม่สามารถเอาชนะได้วะ
นี่ นี่ นี่ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เราต้องสู้ต่อไปไว้ทุกคนเขาบอกว่าเอาชนะด้วยทุกอย่างที่เรามีเดี๋ยวกูจะตายแล้วโอ้เอ้ยตายแล้ว
นี่ นี่ ฟัน อ้าวตายแล้วเหรอ
เฮ้ยตายแล้วเว้ยโอ้โห
โอ้ยหายไปด้วย
เย่โอเค
โอ้
นี่ไงเราได้ของแล้วทุกคนนี่เราสามารถขุดข้างบนได้
ว้าว ใช่เหรอ
ขุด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 ดีดีทุกคน
แล้วคุณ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 โอ้
ขุดขุดแล้วก็อู้หู โอ้โห
โคตรเยอะ
ทุกคนดูข้างบนหัวโอ้
โอ้
บอกได้เลยนะ
โอ้ my god
เราเรารวยแล้วเรารวยแล้วทุกคน เรารวยแล้ว
ทิ้งของทิ้งของอย่างไวเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเก็บของก่อนแล้วกันแล้วก็นี่เอาเก็บมาเก็บในกล่องแล้วเดี๋ยวมันหายไปแล้วเดี๋ยวมันสปอนหายไปทุกคนจะเอาไปไปไปโอ้โหรวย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 โอ้โหรวยมากทุกคนดูดี
ไหน โอเค โอ้ โคตรเยอะ
เยอะมากโอ้ยทุกคนเราไม่จำเป็นต้องใช้หนี้พี่หนิงแล้วเพราะว่า
เก็บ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 
เพราะว่าดีไง เรารวยแล้ว
โอ้โหหมดยังอ่ะ
สมแล้วที่ได้หมื่นล้านทุกคนดูสิเดี๋ยวเราจะเอาไปทั้งตัวก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ของที่ไม่จำเป็นเราทิ้งไปก่อนแล้วกันอุ้ยทองเราเต็มตัวเลยอันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้หมดแล้ว ไม่เยอะมาก ว้าว
จบเกมงั้นเหรอทุกคนเราต้องกดปุ่มตรงนี้เพื่อจบเกมอ่ะแต่เราเอาไปได้แค่นี้ทุกคน
เออ
แค่นี้ก็ได้มั้งเนาะ
โอเค
แค่นี้ก็ได้แต่เสียดายอ่ะทุกคนดูดิเสียดายเกือบโอ้โหเกือบกล่องนึงอ่ะทุกคนทองเกือบกล่องนึง
ไปเลย มันไม่มีไม้นี่ไง
ใช่ใช่มันไม่มีไม้ครับโอเคทุกคนเราจบเกมแล้วกันเฮ้ยนี่ไงทุกคนเราจบเกมแล้วเย้เรากลับมาอยู่ที่บ้านเราแล้วทุกคน
ทำไมมาโผล่เงี้ย ว้า
โอ้โหทุกคนดูนี่นะกว่าเราจะจบเกมนะครับทุกคนดูดิตกนอกโลกไปกี่รอบ
ว
เฮ้ยแต่ก็ดีนะที่เราเกิดใหม่ได้เรื่อยๆผมมันไม่เหมือนในเกมนะครับที่ใช้ชีวิตแค่ชีวิตเดียวโอเคไหมทุกคนเนี่ยเรามีของแล้วเย้แต่ผมรู้สึกว่า
ไปด้วยไปเก็บก่อนไปเก็บก่อนเก็บก่อน ว้าว
เหมือนเราจะมีน้อยกว่าเดิมไหมเดี๋ยวบอกนะเราเอารถอะไรมาแลกไม่ได้รถฉัน
ไม่นะ
รถฉันทุกคน
อะไรวะ
ทุกคนรถของฉันน่าจะโดนเอาไปแล้วไม่นะเฮ้ยรถจะอยู่ทุกคนรถจะอยู่ตรงนู้นทุกคนเห็นไหมรถจะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวค่อยไปเอาทุกคนครับสำหรับเกมนี้เดี๋ยวพี่ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเหนื่อยมากเลยกับ Squid Game นะครับทุกคนทุก่คนคิดยังไงบ้างครับผมกับบ้าน
ใช
Squid Game นะครับทุกคนนะมีใครอยากเล่นหรือเปล่าครับผมสำหรับบ้าน Squid Game นะครับผมนะก็พยายามอย่าไปเล่นแล้วกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเสี่ยงอันตรายนะครับทุกคนนะใครที่เห็นว่าอะไรทำนองเนี้ยเราไม่มีชีวิตที่สองนะครับทุกคนโอเคนะครับสำหรั่บคลิปนี้เดี๋ยวพี่ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันไว้เจอใหม่คลิปหน้านะใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช
subscribe ด้วยนะครับทุกคนนะ
ใช่แล้วครับเออ
สำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน bye bye นะเอาทองไปเลยหนึ่งทีเดี๋ยวพี่ให้เลยนะทุกคนนะขอบคุณที่เป็นกำลังใจเรานะเอาทองไปเลยเย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แปลงร่างก่อนแปลง้ร่างเป็นผู้ไม้
<laughs> เป็นเราภูมิบายกันเหรอนี่ทุกคนเอาทองไปเลยนะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เรานะ
ใช่แล้วครับขอบ้
เย
คุณค่ะ